สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่ทำเนียน งวดวันที่ 1 สิงหาคม 10 เลขเด็ดเลขดัง 28 87 12 10 88 69 68 89 29 25 เดือนมหามงคลในหลวงรัชกาลที่ 10 10 28 68 69 710 910 728 495 904 เลขมงคลสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 88 87 89 812 887 888 475 902 25 ปีวันสวรรคตสมเด็จย่า 119 ปี พระราชสมภพ 21 ตุลา 2443 สวรรคต 18 กรกฎาคม 2538 94 พรรษา เลขดับ 10 หน่วยบน 3 เลขดับล่าง 6 อาจารย์กกให้เลขชุด 3 ตัว 081 587 641 745 ชุด 2 ตัว 41 45 47 48 81 85 87 89 ระวังเบิ้ล 4488 เลขนำลาภให้เด่นบน 5 กับ 7 ชุด 2 ตัว 52 57 54 74 77 72 ชุด 3 ตัว 452 472 ล่างให้เด่น 4 กับ 9 ชุด 2 ตัว 46 45 42 92 95 96 ม้าสีหมอกให้เด่นบน 4 กับ 8 ชุด 2 ตัว 43 46 83 86 ล่างให้เด่น 0 กับ 7 ชุด 2 ตัว 03 08 73 78 ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม เลขชุด 2 ตัว 68 ของแม่ทำเนียน เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวบน 86 นำแม่ทำเนียนมาเทียบชนกับเลขนำลาภอาจารย์ช้างมีชุด 2 ตัวชนกันอยู่ 2 ชุดคือ 12 ของเลขนำลาภเป็น 21 และ 25 นำแม่ทำเนียนมาเทียบชนกับคู่มือเสี่ยงโชค มีชุดตัวเลขชนกัน 3 ชุดคือ 87 68 88 นำแม่ทำเนียนมาเทียบชนกับพิชิตชัย มีชุดตัวเลขชนกัน 2 ชุดคือ 68 88 นำแม่ทำเนียนมาเทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี มีชุดตัวเลขชนกัน 1 ชุดคือ 28 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ